ทรู คอร์ปอเรชั่นเยือนถิ่นอีสานลุยสัญญาณทรู 5G เดินหน้าแคมเปญทรูทั่วไทย ทั่วไทยทั่วถึงทุกคน เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 คณะผู้บริหารทรู คอร์ปอเรชั่นพบกับสื่อมวลชนขอนแก่น พูดถึงการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ชูแคมเปญทรูทั่วไทย ทั่วไทย ทั่วถึงทุกคน เช็คสัญญาณถึง 4 ภาคทั่วไทย เช็คอินความสุขให้คนไทย เช็คสปีดเน็ตไม่สะดุด ชัวร์ทุกพื้นที่ ตรวจสอบคุณภาพสัญญาณ 5G ให้ดีที่สุดทั่วภาคอีสาน ชูความโดดเด่น network รองรับการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกจุดท่องเที่ยว unseen ต้องไม่อับสัญญาณ สร้างประสบการณ์ระดับ world class เพื่อลูกค้าทั้งทรูและ dtac นายประเทศ ตันกุรานันท์หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านเทคโนโลยี
ที่เป็น IoT ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไฟกล้องและการ
ทรูคอร์ปอเรชั่นกล่าวว่าทรูพร้อมให้ความมั่นใจกับคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกคนว่า
ทุกๆอย่าง นะครับมี privilege เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกค้า True ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า
5G เป็นเครือข่ายที่ดีที่สุด
dtac มีการจ่ายเงิน
ทีมข่าว KKnews รายงาน
วันนี้เรามากล้องไหนเอ่ย
ได้ครับ
โอเค ก็วันนี้เรามาโครงการทรูทั่วไทย ทั่วไทยทั่วถึงทุกคนนะครับ ก็เป็นโครงการที่เราร่วมกันกับทางทททนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะว่าหนึ่งเราพัฒนาแล้วก็ พัฒนาเรื่องโครงข่ายและ network เพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศอยู่แล้ว ที่สำคัญคือตอนนี้ทททก็ผลักดันจบจากโควิดมาก็ต้องการให้ต่างชาติเข้ามานะครับ เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย นี่เราเห็นเป็นจุดสำคัญอยู่แล้วว่าวันนี้ประเทศไทยเราขับเคลื่อนรายได้ของประเทศมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักดังนั้นนะเราจึงร่วมมือกันและ make sure ว่าเราพัฒนาโครงข่ายทั่วประเทศนี้นะครับ ให้ตอบโจทย์ทั้งคนไทยและต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับผม
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เพราะว่าเราเห็นว่าโครงข่ายนี้สำคัญ คือพอเรามีโครงข่ายที่ดีแล้วเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตประชาชนพวกเราในภาคอีสานหรือว่าในขอนแก่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโครงข่ายที่ดี มีโครงข่ายที่รวดเร็วเอาไว้ใช้ติดต่อสื่อสารเอาไว้ใช้ทำมาหากินได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยคือนักท่องเที่ยวนะฝรั่งอะไรต่างๆที่มาก็จะมีโครงข่ายที่ดีได้ใช้ส่งเสริมเศรษฐกิจของภาคอีสานส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นมันก็เราก็มาพร้อมกับททท เอาโครงข่ายดีๆมาให้ใช้เรามาประกาศตัวกันว่าตอนนี้เรา มาลงที่ขอนแก่นแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะขยายไปจังหวัดอื่นๆด้วย ก็จะหากอยากจะให้ พี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันพวกเรามาช่วยกันประชาสัมพันธ์นะว่าเราทรูแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยมีอะไรดีๆให้พี่น้องประชาชนบ้างนะครับ